ครับเราก็มาถึงกันข้อของข้อ 5.3 แล้วนะครับ ข้อ 5.3 นี้จะเป็นข้อที่เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตนะครับ ไฟฟ้าสถิต เรารู้ไงว่าเป็นไฟฟ้าสถิตจากเริ่มต้น เราสังเกตง่ายๆมันมีประจุ แล้วก็มีสนามครับ แล้วก็มีค่าของ B ไม่ไฟฟ้าสถิตพูดผิด สนามแม่เหล็กไฟฟ้า ผมพูดผิด ใช่ มันมีค่าของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ ก็คือค่าของเนี่ยครับ โอเคครับ เรามาดูโจทย์ครับ ก็คืออิเล็กตรอนมวล m ประจุลบ e เนี่ยครับ พุ่งเข้าไปในอาณาบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B พุ่งในทางทิศเข้าสู่กระดาษครับ ทิศเข้าสู่กระดาษ ที่จริงผมเอะใจครับว่าลบ e ตรงนี้นิดนึงครับ ก่อนแรกที่ผมตีความก็คือมันลบของ e แบบ e มันไปทิศทางนี้ครับ e มันทิศทางของ จากกฎมือขวาครับ จากกฎมือขวาเนี่ยครับ จากกฎมือขวา มันจะเป็น F เท่ากับ QVB นะครับ QV cross B แล้ว V cross B เนี่ยมันคือทิศของนิ้วโป้งคือทิศทางทางนี้ครับ แล้วมันเป็นอิเล็กตรอนมันก็เลยไปทางนี้ แต่ก่อนแรกผมคิดว่ามันคือลบ e มันก็ทางนี้เหมือนเดิม แต่ว่าผมก็อาจจะงงเองครับ ผมตีความไปก็แรกงั้นครับประจุลบอิเล็กตรอนครับ พุ่งเข้าไปในอาณาบริเวณของสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B มีผู้ทิศพุ่งเข้าหาหน้ากระดาษ พุ่งหาหน้ากระดาษในทิศสามแม่สามเหลี่ยมดังกล่าวครับ ด้านเท่าดังกล่าว มีความยาวด้านละ a ครับ โดยอิเล็กตรอนเนี่ยถูกยิงเข้าไปในทิศขนานกับแกน y ครับ ตำแหน่งกึ่งกลางของหน้ากระดาษพอดีครับ ดังรูปจงหาความเร็วของอิเล็กตรอนที่ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกจากสนามแม่เหล็กในทิศขนานแกน x พอดีครับ แล้วก็ทำให้เขียนรูปเส้นและให้เขียนรูปเส้นทางของสนามแม่เหล็ก และให้เขียนรูปเส้นทางของสนามอิเล็กตรอนผ่านสนามแม่เหล็กกันด้วย โจทย์นี้ก็คือเหมือนกับเขาบอกว่าเรามีอิเล็กตรอนมวล m ครับ มีประจุลบอิเล็กตรอนผมเรียกว่าอิเล็กตรอนดีกว่าครับผมครับพุ่งเข้าไปทางอาณาเขตบริเวณที่มันมีสนามแม่เหล็ก B แบบ B นี่มันเป็นทิศของพุ่งเข้าหากระดาษครับ ก็คือถ้าเกิดเรามองจากข้างๆเนี่ยมันกับมีแผ่นอยู่แล้วก็มี B อยู่แล้วก็พุ่งเข้าอิเล็กตรอนนี้พุ่งเข้าทางนี้ครับ ครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าเกิดอิเล็กตรอนพุ่งเข้า สิ่งแรกครับ สิ่งแรกมันจะเกิดแรงครับ ใช่ครับ มันจะเกิดแรง แล้วแรงนั้นเนี่ยมาได้ยังไงครับ มันมาจากการที่อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เข้าผ่านพื้นที่ของสนามแม่เหล็กครับ พอมันเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กแล้วเนี่ยครับ มันจะเกิดการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นแบบเหนี่ยวนำอิเล็กตรอนภายในครับ แล้วมันจะเกิดการเหนี่ยวนำขึ้นจนทิศทางของมันเนี่ยเปลี่ยนไปทางของไม่ มันที่ทำให้เปลี่ยนสมการนี้ครับ มันเกิดแรงเกิดขึ้นดีกว่า ผมเรียกว่ามันแรงเกิดขึ้นของ F เท่ากับ QV cross B ซึ่งมันเป็น cross product ครับ cross product บอกเราว่าอะไร cross product เนี่ยแสดงว่าทิศของแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทิศของ V กับ B ตรงๆครับ มันเกิดจากการ cross กันเป็นแกน3มิติ จากแกน3มิติเนี่ยก็คือมีแกน x แกน y แล้วก็แกน z ครับ ครับ ถ้าเกิดจากภาพนี้มันก็คือจากการถ้าเกิด x cross y เท่ากับ z ครับ มันก็คือทิศของกฎมือขวานะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราเป็นอิเล็กตรอนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันบางคนเขาก็จะเรียกว่ากฎมือซ้าย แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีของกฎมือซ้ายครับ เราจะใช้การคิดของกฎมือขวา แล้วก็กับทิศของค่า f เอาครับ มันคือ f ปกติครับ เท่ากับลบ f ของอิเล็กตรอนครับ เราจะคิดกันอย่างนี้ครับ น่าจะโอเคกว่า โดยที่เราคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าปกติเนี่ย ค่า b พุ่งเข้าอย่างนี้ครับ ค่าอิเล็กตรอนไปทางนี้ นิ้วโป้งของเราเนี่ยจะชี้ไปทางนี้ครับ นิ้วโป้งเราจะชี้ไปทางนี้ตามกฎมือขวา ก็คือเราคว่ำมือลงครับ คว่ำมือลง ครับ แล้วก็สี่นิ้วเนี่ยชี้ทิศของเวกเตอร์ตัวแรกก็คือเวกเตอร์ของความเร็วครับ แล้วทิศของตัวที่2ก็คือฝ่ามือเรา ฝ่ามือเราชี้ของเวกเตอร์ตัวที่2คือพุ่งเข้าหาหน้ากระดาษครับ มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ครับ จนนิ้วโป้งของเราเนี่ยไปทางด้านซ้ายมือครับ แต่ซึ่งมันเป็นอิเล็กตรอนเนี่ยทิศของมันจะตรงข้ามครับ มันก็จะมาที่ขวามือแทนครับ ครับ และพอมันเกิดมาที่ขวามือเนี่ย มันจะเกิด แบบพอมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเนี่ย สนามแม่เหล็กก็จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความเร็วก็จะเปลี่ยนไป จนทำให้เกิดแรงแรงหนึ่งครับ คือแรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลมครับ จะดึงให้ เข้ามา ถึงมาเรื่อยๆเป็นแรงของเข้าสู่ศูนย์กลางวงกลมครับ โดยที่มีรัศมีเป็น r ครับ เกิดขึ้นพร้อมกันครับ ครับ ดังนั้นเราก็สามารถตั้งได้ว่ามันจะเกิดขึ้นของแรง จากรอวันครับ จากรอวัน รอวัน รอวัน ครับเอานี้ ครับ ก็คือ FC ก็คือ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางครับ เท่ากับ FQ ครับก็คือ mv กำลังสองส่วน r ครับ เท่ากับ QV cross B แต่ว่ามันคือ sin 90 มันมุมระหว่างอันนี้ก็คือ 90 มันคือ 1 ครับ โอเคครับ สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการค่าอะไรครับ เขาต้องการหาความเร็วของอิเล็กตรอนครับ ก็หาค่า v แล้วก็ย้ายข้างเลยครับ เป็น QB ส่วน mv ไม่ mv รีบไป รีบไป เป็น QB R ส่วน m QB R ส่วน m ใช่ครับ QBR ส่วน m แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า R เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แบบ ถ้าเกิดเราให้ความเร็วที่มากขึ้นใช่ไหมครับ ค่า R เนี่ยก็จะมีค่า R ที่มากขึ้น พอค่า R เนี่ยมีค่ามากขึ้นปุ๊บ ค่า R จะมีค่ามากขึ้นปุ๊บ สิ่งที่ออกจาก จากไปของสนามเนี่ยมันจะไม่ใช่ทิศของแกน x ครับ สมมติเนี่ยครับถ้าเกิดผมมีเท่านี้มันจะออกปุ๊บมันจะไม่ใช่ขนานแกน x ถ้าแบบสั้นไปปุ๊บมันก็จะออกแบบไม่ใช่ขนานแกน x มันแสดงว่าเราต้องมีระยะหนึ่งที่ ระยะตรงนี้ครับที่มันขนานออกไปจากแกน x แล้วผมก็เลยกำหนดว่าระยะ r เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับ a ยังไง โดยที่ทั้งหมดเนี้ยยาว a ครับแสดงว่าครึ่งหนึ่งของ a เนี่ยก็คือ a ส่วน2แล้วรัศมีของมันเนี่ยต้องการพื้นที่เป็น r แปลว่าพื้นที่ว่างที่ให้เหลือตรงนี้ก็คือ a ส่วน2ลบ r ครับ แล้วจากความสัมพันธ์ของภาพนี้มันเป็นภาพของสามเหลี่ยมด้านเท่าภาพของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยบอกอะไรเรามันสามารถบอกเราได้ว่ามุมตรงนี้เป็นมุมที่กระทำกันระหว่าง 60 องศา แล้วก็ เราใช้ความสัมพันธ์ของตรีโกณมิติแล้วแทนเซตาเท่ากับ ข้ามทิศครับ a ส่วน2ลบ r ใช่ครับ แล้วเซตาเป็น60แทน60ก็คือรูท3ครับ เท่ากับ r ส่วน a ส่วน2ลบ r ย้ายข้างครับเป็นรูท3ส่วน2 a ลบรูท3 r เท่ากับ r รูท2รูท3ส่วน2 a เท่ากับ1บวกรูท3 r แปลว่าค่า r ครับที่เกี่ยวข้องกับ a เนี่ยมีความสัมพันธ์โดยการที่รูท3ส่วน2คูณ1บวกรูท3 a เรียบร้อยครับ เราก็สามารถเอาไปตอบตรงนี้ได้แล้วว่า ความเร็วที่จะเกิดขึ้นในขนาดแกน x เนี่ยก็คือ q b m ส่วน r เพราะ r มันยาวมากครับ ก็คือ รูท3ส่วน2คูณ1บวกรูท3 QB A ส่วน M แล้วก็นี่ก็จะเป็น คำตอบของ เขาไม่บอกโอเคครับนี่ก็จะเป็นคำตอบของ ข้อนี้นะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยสำหรับ3ข้อ เตรียมตัวพบกับข้อที่4ของเราได้เลยครับ